ปะนี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ประมาณประมาณนี้ค่ะ
ประมาณสามตัวนี่นะ
ป๊า ดเออ นี่ เอิบ <laughs> มาจับกบพี่น้องมาจับกบ
สองตัวมันจะบ่พอ
พี่น้อง
มันหก
พี่น้องเบิ่งซอยกัน ว้าว มางามแท้ สวัสดีค่ะ เก้งซ่ากาฬสินธุ์ค่ะ มาพบกันในช่วงเกษตรสร้างเงินค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงกบค่ะ เป็นจังใดไปเบิ่งกันเลยค่ะ มาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มกบค่ะ เจ้าของฟาร์มกบแนะนำตัวเนี่ยค่ะ ชื่อหยังเนาะค่ะ
ชื่อ อั่น สมใจ สุขวงศ์จ้ะ
สมใจเนาะค่ะ ชื่อเล่นชื่อแม่จอยเนาะ
แม่น
ค่ะแม่จอยเลี้ยงกบโดนแล้วบ่คะนี่เลี้ยงมาจักปีแล้ว
เลี้ยงมาสามปีแล้วจ้ะ
โอ้เลี้ยงมาสามปี พิกัดที่เฮาเลี้ยงอยู่อยู่บ้านใดคะนี่เฮาเลี้ยงกบอยู่บ้านใดคะ
นี่
อยู่บ้านเชียงเครือจ้ะ
อยู่บ้านเชียงเครือตำบลเชียงเครืออำเภอเมือง
ตำเชียงเครืออำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ
โอ้ค่ะค่ะเฮ็ดจั่งใดค่ะ คือได้มาเลี้ยงกบมีแนวคิดจั่งใด
อั่น ที่แรกก็บ่ได้ตั้งใจเลี้ยงหรอกจ้ะ เขาเจ้าไปขายของอยู่ตลาด เขาเจ้าโลดมาขายแม่พันธุ์กบให้ก็เลยซื้อมาเลี้ยงจ้ะ
โอ้ป๊าดเลี้ยงแล้วเราซื้อโตมาโตเท่าใดคะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาโต
ช่วงนั้นเขาเจ้าโละ อั่น ฟาร์มมาเขาเจ้าขาย อั่น โลละร้อยอะ พ่อก็เลยซื้อมา
โอ้ซื้อ
เป็นพันกบ
เพิ่นขายเป็นโลเลยว่าติ
แม่พันธุ์แท้ๆก็คู่หนึ่งห้าร้อยพู้นเนี่ย
โอ้ป๊าดกบยักษ์กบยักษ์สองสามโตกิโลหนึ่งค่ะพอเราเลี้ยงแล้วเราขายกิโลเท่าใดคะ
สามตัว
ขายขายส่ง อั่น ในตลาดก็ส่งเขาเจ้าโลละร้อย
มันส่ง
กบเป็น มันเป็นส่งกบน้อยบ่ได้ขายกบใหญ่
โอ้ เน้นขายกบน้อยเนาะ
จ้ะ
ลูกมันโลละร้อย
ส่งโลละร้อย
ส่งโลละร้อยค่ะ
ส่งในตลาดโลละร้อย
เราไปเราไปส่งตลาดใดคะนี่
ไปส่งตลาดสกลนครจ้ะ
สกลนคร อืมเราเลี้ยงหลายบ่อบ่ค่ะ
หลายอยู่จ้ะ ประมาณจักเกือบยี่สิบบ่อจ้ะ
โอ้ ค่ะ เกือบยี่สิบบ่อ แต่ละบ่อนี่กว้างยาวเท่าใดคะ
กว้างประมาณสองเมตรกว่าจ้ะ
อืม สองเมตรกว่า
ยาวก็
หกเมตรเจ็ดเมตรพู้นน่ะ
โอ
ยาวประมาณจักสิบ่สิบเมตรอยู่บ่
้
ห้าเมตร
โอ้ นี่ค่ะนี่ค่ะให้เบิ่งตัวอย่าง
เกือบสิบเมตรพู้นล่ะ
อุ๊ย ผู้ใดมาอยากได้กบไปอ่อมก็ได้ผักกะแยงพร้อมค่ะนี่ ดีดีเลาเฮ็ดดีพู้นน่ะ ยาวไปพู้น
ข้างล่างเป่งน้ำกบลงก็เลี้ยงผัก ไอ้ปลูกผักกะแยง
เราเอาน้ำเราเอาน้ำไสมาเปลี่ยนถ่ายน้ำจ้ะ
น้ำบ่อ อั่น บาดาลจ้ะ
อืม เราเปลี่ยนน้ำดู๋บ่คะนี่
เปลี่ยนทุมื้อ
อ๋อ เปลี่ยนน้ำซุมื้อเลยบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ พี่น้อง เบิ่งกบมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าสิให้เบิ่งกบตัวนี้ มันแกล้งตาย นี่มันนอนหงายท้อง <laughs> แกล้งตาย นอนโดนเติบแล้ว นี่ <laughs> กบแกล้งตาย มันบ่ตายเดะค่ะ นี่ มันบ่ได้ตาย นี่แต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ปื๊ดสะอ่อนคัก โอ้ยโอ
เอาเงียมาล่อ้มันมันออกมา
ย หนีเบิดแล้ว
มันเข้าป่าหญ้า
ป๊าดหลายคัก
ว่าแต่กินบ่มีหญ้านี่
อืมอืมอู้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ก็เห็นหลาย
จักโตโลนี่คือตัวใหญ่คักแท้
ประมาณสามสี่ตัวนี่ล่ะโลนึง
สามสี่โตโลป๊าด นี่มันก็แอบอยู่ในนี่ ก็แอบอยู่ในนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งกบอยู่ใต้นี่
กบไงกบไง
กบไง ว้ายมีแต่ตัวใหญ่ๆว้าย โอ้ยอึบอึบอึบเออเออ
อันเอาตัวนั้นเออตัวนั้นแม่ตัวใหญ่ไหมเอาไหม
ป๊า ด ตัวใหญ่คัก โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว แล้ว โอ้ย กบเต้น กบเต้น ตัวใหญ่คักหลายป๊าด เออเออเออป๊าด เอาโชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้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 อึบ
นั่งลูกนั่ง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 
อึบ อุ้ย อือ สุดยอด
นั่งนั่ง
เอา
อย่าดิ้น
ป๊าดน่าสิน่าสิสองโตโลแม่นบ่นี่ตัวใหญ่ปานนี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ประมาณประมาณนี้แหละ
ประมาณสามตัวนี่นะ
ป๊า ดเออ นี่ เอิบ มาจับกบพี่น้องมาจับกบ
สองตัวมันจะบ่พอ
นี่ป๊าดเบิ่งกบ กบบ้านนำกันค่ะพี่น้อง กบบ้านหรือกบนาเนาะ นี่มึงแนมตาสะอ้อนสะอ่อน ลายคัก โอ้ ว้าว
โอ้
นี่ค่ะ ลูกกบที่เพิ่นจับไปขายโลละหนึ่งร้อยเนาะ
ร้อย ครับ
โลละหนึ่งร้อยค่ะ ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเนาะ เพิ่นก็สิมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายต่างหาก
ครับ
ไปเลี้ยง
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายจั่งใดค่ะ
คู่ละห้าร้อย
โอ้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายคู่ละห้าร้อย
พร้อมไข่
พร้อมไข่ อืม
ไข่แล้ว
คู่ละห้าร้อยค่ะพี่น้อง นี่ผู้ใดสนใจติดต่อได้ ที่บ้านเชียงเครือกับแม่จอยเนาะค่ะ
มันต้อง
อืม
ลง
อันนี้กบพันธุ์นี่หยังค่ะเพิ่นเอิ้น
ดูปกกับ
มันเป็น กบพันธุ์ผสมลูกบอกผสม
กบนาพันธุ์ผสม อืม
กบเนื้อกบลูปกเป็นไหม
กบเนื้อ
ผสมใส่กัน
โอ้
มันตอนมันใหญ่คันแต่สมกบนาซื่อๆมันบ่ใหญ่
โอ้ ค่ะ เพิ่นผสมได้ดีเนาะค่ะมึงเนี่ย
มันก็มาตั้งแต่เกษตรมาตั้งแต่ที่แรกพุ่นน่ะ
มันใหญ่มามันสิโตเหลืองๆ อืมค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปถ่ายอยู่ในบ่อจังเห็นหลายพุ่นบ่อปูนพุ่น
อ่า ไปไปเบิ่งในบ่อปูนก็มีค่ะ
เปิดหลังคาเพราะว่ายังสิมั่งออกเฮ็ดใหม่
นี่ค่ะ เราเลี้ยงอยู่ในบ่อดินแล้วเราก็ยังมาขยายเลี้ยงในบ่อปูนอีกค่ะไปสิพาไปเบิ่ง
ไอ้นี่เก็บแม่พันธุ์เนี่ยยามเชิงเนี่ย
อิหยังก็ค่ะ
หม่องเก็บแม่พันธุ์ยามจะเอาไปซื้อเอา
ยามเก็บแม่พันธุ์ยามเอาไป
โอ
มาแยก
เซิงไข่แหม
้ โอ้หม้องเก็บแม่พันธุ์
นี่แมนมันพอเสาไข่แล้วก็เอาไปไว้บ่อดิน
อ๋อค่ะ
มันจะแยกกันได้กับกบผู้กับแม่
อืม เราเบิ่งจั่งใดค่ะ วิธีเบิ่งกบผู้กบแม่
มันก็มีตุ่มม่องเนี่ย
ติ อันให้เบิ่งแหน่ค่ะ
ตัวแม่กับตัวผู้
อยากเบิ่งตัวแม่กับตัวผู้กบแหม
ใส่นอนที่นี่
นี่ค่ะ กบตัวแม่ เราสิแยกตัวแม่ต่างหากค่ะนี่
เอาไว้
จักเดือนเราจั่งจับแยกมาเนี่ยมาใส่นี่ต่างหากค่ะ
อันประมาณอันกบเจ็ดเดือนจ้ะเพราะเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์อันนี้
กบจักเดือน กบ อืม กบเจ็ดเดือนเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์เนาะ เราบ่ได้เอาใส่นำกันบ่ค่ะ ตัวผู้ตัวแม่นั่นแหม
บ่จ้ะเอาไว้นำกันมันสิบ่เซิงกัน
สะ โอ้ ติ เอาตัวผู้กับตัวแม่ เอาไว้นำกันบ่ซึงกันว่าติ เอาธรรมดานึกว่าสิเอาไว้นำกันอืม
แม่นเซิงมันก็บ่ไข่
นี่ตัวผู้
อันนี้ตัวแม่เนาะ
นี่
เดี๋ยวเด้อ
แม่พันธุ์มัน
ป๊าด อันนี้แม่พันธุ์กบแม่นบ่จ๊ะนี่
แม่พันธุ์หมด
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ปู๊ด คู่ละห้าร้อย
คุณไปเปิดอันฟังพุ่นละนึง
อึบ โอ้ เป็นตาสะออนแรง เลาเฮ็ดแบบธรรมชาติ เนาะ
เลี้ยงธรรมชาติ
ป๊าด เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ ให้อาหารเปลืองบ่คะนี่
มื้อละสองเทื่อเปลืองอยู่เด้ยามมัน
มื้อ เปลืองแม่นบ่
ยามนั้นมันหลายกับมันก็เปลืองธรรมดา
อืม
เพราะช่วงนี้มันบ่ค่อยกินอาหารปานใด
โอ้ เบิ่งแหน่เป็นตาสะออนค่ะพี่น้องนี่
มันเข้าไงแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ
ใหญ่คักพุ่น
ป๊าด พี่น้องเบิ่งแหน่ ตัวใหญ่คัก
มันไข่บ่ซั่น
อืม เพิ่นเปิดให้เบิ่งค่ะนี่เบิ่งแหน่ กบนาพันธุ์ผสมผู้ใดสนใจเด้อค่ะ ติดต่อได้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบ หรือว่าจะเอาลูกกบไปเลี้ยงได้เลยค่ะ
ลงไปเอาลงไปเอา
มันก้มบ่ได้
โลละร้อยหนึ่งเพิ่นขายบ่แพงค่ะ ป๊าด เอ๊ะ
ลงไปเอา
ตัวบักใหญ่
ตัวนี้ยันสองตัวโลกว่าอยู่
เออไปแล้ว สองตัวโลค่ะเมื่อกี้นี่ ตัวใหญ่คัก นี่อยู่ในอยู่ในบ่อแล้วก็จะเอาผักบุ้ง เอา เอาผัก
พักจะตก
ผักตบค่ะ มาให้อั่นกบอยู่เนาะ มันจั่งเย็นไหมค่ะ นี่ เป็นธรรมชาติ
คนงงตัว
อื้อ
เป็นไงไป
อยู่ในบ่อนี่มีประมาณจักตัวคะนี่
อันบ่ทันได้นับจ้ะเพราะว่าบ่ทันได้นับแม่พันธุ์ไว้มีแต่อัน้
โอ
เอาไว้ซื่อๆ
เอาไว้ซื่อๆเลาบ่ได้นับ
มันก็บ่แปรพันตัวมันมาอยู่นี่
อืม ตาสะออน โอ๊ย กบหยังมางามแท้ บ่เคยเห็นกบงามปานนี้ อะ นี่ซูมใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่ง
นี่นี่อันหนึ่งงัดขึ้นแล้ว
ตัวใหญ่คัก เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้
มันก็จะอยู่นี่แหละ
งัดขึ้นเบิ่งอันนี้
มันมีบ่ล่ะ
นี่นี่ เอาทีเด็ดทีเด็ด ฮึบ โอ้ หลายคัก ปื๊ด ผู้ใดสิซื้อไปอ่อมไปผัดเผ็ดอิหยังซี้ก็ได้เนาะ
ได้มีมีแต่ซุ่มมาเกี่ยวน่ะ
ค่ะ ค่ะ คันเรามาซื้อไปกินตัวใหญ่ใหญ่จั่งซี้โลละเท่าใดคะนี่
โลละร้อยคือกัน
โลละร้อย
โอ้
น่ะ
ตัวใหญ่ใหญ่ก็โลละร้อย
แม่น
ตัว อั่น ลูกมันเอาไปเลี้ยงนั่นก็โลละร้อยคือกันบ่คะ
ร้อย
โอ
ยามมั้นแพงก็ร้อยกว่ามันก็แล้วแต่ตลาดคือกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่นำตลาด
โอ้สุดยอด สุดยอด มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่สะออนกบ อันนี้จะเป็นกบผู้ค่ะ พ่อพันธุ์กบ จะอยู่ในบ่อนี่ ในบ่อนี่มีประมาณจักตัวคะนี่
ประมาณ เกือบสองร้อยตัวจ้ะ เพราะว่าเพิ่งแยกออกมา
อืม
มันทันแยกมาหมดอยู่
นี่ หลายอยู่เดะค่ะพู้นน่ะ หลายอยู่
ขึ้นอยู่ใต้พระไอ้นั่นกับมัน
อันตัวผู้ก็จะ ก็จะมีลักษณะ
ตัวน้อยตัวน้อย
เอ่อตัวน้อยกว่าตัวแม่เนาะ
น้อยกว่ากัน
อืม
คนนี้คือคนออก
อันนี้กบน้อยค่ะพี่น้อง นี่พร้อมขายโลละร้อย อู้ บักหลายบักหลาย นี่ ป๊าด หลายคักแท้ โอ้ มันคืออยู่นำกันหลายคักแท้นี่
อืม
อืม เป็นตาสะออน เพิ่นเลี้ยงแบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติมันก็เลยเป็นตาสะออนคักเนาะ นี่พู้นน่ะ
มันตักไปขายสามเทื่อเลย
ตักไปขายก็สิเบิดแล้วจ้ะนี่บ่อืนี่
อ มพู้นน่ะ รึบรึบรึบเกษตรผสมผสาน
ตามหลักมันสุกลบ
ของแท้
ของเต้นบ่
เออ <laughs> โอ้
พุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งของเบิดมันนวลตะสะมันบ่มีหยังกัน
หลายหลายหลาย อืมอันนี้เราโละกบออกค่ะ
ย้ำ
แล้วก็เลยเอาปลาดุกมา มาปล่อย เออ พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลาดุกพร้อม อันนี้ปล่อยจักโตคะนี่
อันสองพันจ้ะ
ปลาดุก สองพันโต ปล่อยโดนปานใดค่ะ
เมื่อเพิ่งปล่อยนี่เมื่อทันได้
เพิ่งอั่นปล่อยได้บ่ทันพอเดือนอยู่
โอ้ อืมอืมอืม เปลืองบ่ค่ะ อาหารปลาดุกนี่
ก็บ่เปลืองปานใดจ้ะก็ธรรมดา
ก็บ่เปลืองปานใดคันมัน
น้ำก็จากบ่อบาดาลจ้ะ
โอ้ เพิ่นขุดบาดาล ขุดบาดาลนี่ น้ำ เอ่อ ในการเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ เพิ่นก็จะขุดเป็นบ่อบาดาล ค่าขุดเราหลายบ่คะนี่ ค่าขุดบาดาล
เจาะเองจ้ะ
อุ๊ย เจาะเอง
เจาะเอง
เอ้า เจาะเองก็เป็น คือเก่งแท้
ทุกอย่าง <laughs> เฮ็ดเองทุกอย่าง
โอ้ ลงทุนหลายบ่ค่ะ ลงทุนหลายบ่
ลงทุนก็มีแต่ซื้อท่อล่ะจ้ะกับปั๊มนี่ล่ะ
อืม เบิดหลายปานใดค่ะ
แล้วเจาะ
ประมาณ
ประมาณอัน
เจาะบาดาล
บ่ถึงสองพันหรอกจ้ะ
เอา คือเจาะเป็น เราเอาอิหยังเจาะลงไปลึกลึกนั่น
มันมีอันแนวเจาะจ้ะมันมีเหล็กเจาะเอง
อืม ลึกประมาณจักเมตรค่ะบาดาลนี่
บาดาลประมาณยี่สิบเมตรอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าเออ
ยี่สิบเมตร แล้วเราก็ใช้ไดปั่น
แม่นไดไฟฟ้าปั่น
ไฟฟ้าเข้าถึงบ่คะนี่อยู่นี่
ถึงจ้ะมันมาแต่ทางพู้น้
โอ ไฟฟ้าเข้าถึง โอเค ก็จะสะดวกจักหน่อยเนาะ
จ้ะ
ไฟฟ้าเข้าถึง
อีก
บักเขือเทศ เบี้ยบักเขือเทศกับบักพริกค่ะ เราเตรียมเพาะไว้ถ้าปลูกค่ะ
ผักอีตู่
บักเขือกับผักอีตู่ เลาเป็นแม่ค้าตลาดค่ะ เลาเลยปลูกหลายอันหลายอย่างเนาะ เป็นเกษตรผสมผสาน
จ้ะ
นี่ เลาก็เก็บไปขายเองบ่ผ่านพ่อค้าคนกลาง นี่ค่ะ
ตู้ก็ปลูก
ปลูกหญ้าใกล้ใกล้กัน แล้วก็จะเฮ็ดปลูกผักขา ผักขาหรือผักชะอมนั่นเอง นี่ผักชะอม
มีหมด
เพิ่งปลูกบ่คะนี่ ลงได้จักเดือนแล้วผักขา
เพิ่งปลูกได้เดือนนี่ล่ะ
ว่าฉันพอเดือนนะ
อ๋อ ต้นเท่าใดค่ะ ต้นพันธุ์เท่าใดเราเอามาขะมาปลูก
ต้นพันธุ์เขาเจ้าอั่นขายให้ต้นละยี่สิบบาท
ต้นละยี่สิบบาท
อ๋อ ต้นละยี่สิบ อืม ปลูกผักอีตู่
เฮ็ดไป
อันนี้ผักอีตู่
จั่งซั้นล่ะ
อีตู้ก็หก็ปลูก
เฮ็ดไปผสมผสานไปยังบ่ทันแล้วหรอก
เราใส่ เราใส่ปุ๋ยบ่ค่ะ หรือใส่
ใส่ปุ๋ย
ฝุ่นขี้งัว
ปุ๋ยขี้งัวก็ใส่จ้ะเพิ่งปลูกบ่ทันได้อันนั้นมันก็สิใหญ่
อืม อืม ผักอีตู่ก็เราก็ปลูกเนาะ
จ้ะ
พร้อม พร้อมทุกอย่าง <laughs> มีทุกอย่าง นี่
ตัวอยู่มันเฮ็ดบ่ทันสองคน
โอ้ เลาเฮ็ดดีค่ะเบิ่งแหน่ ปลูกนี่ทางเข้า ปลูกผักขา ปลูกผักขาไปยาวไปพู้น ใกล้ๆกันนี่ก็สิเป็นสวนยางเนาะ
สวนยาง
เพิ่งเริ่มปลูกเนาะ คันมันเป็นนี่ ได้ขาย นี่ อยู่ข้างๆนี่ก็เป็นบ่อ
ได้ขายอยู่ข้างใต้พุ่น
ค่ะ
หน่อไม้มันอยู่ข้างใต้พุ่นนี่
โอ้ติ อืม นี่ค่ะให้เบิ่ง โอ้แต่
บ่มันก็บ่มีน้ำ
เลาเลี้ยงปลาค่ะนี่ แต่ว่านี่น้ำแห้งเนาะ
อันนี้อันนี้บ่ บ่อนี่อันขุดไว้ดักน้ำมันลงมาแต่อัน
โอ
ข้าง้เทิงมันมาท่วมข้างล่างหั้นนะก็เลยขุดดักน้ำไว้ซื่อๆ
อืม แต่ว่าน้ำคือบ่ค่อยอยู่เนาะ
น้ำเพิ่งขุดบางปีบางหนึ่ง
ผมก็ขุดปีนี้
อ๋อ หอก็ขุด อืมๆๆ พู้น ทั้ง ทั้งมุมพู้นเลี้ยงปลาอิหยังค่ะพู้น เห็นบ่
ปลานิลปลาตะเพียนปลา
โอ้
เข็งปลาค่อ
อืม ค่ะๆ
มีหมดทุกอย่างผสมลงกันลงกันเกษตรไว้เต็มหมดนั่นล่ะ
โอ้
ตามรอยพ่ออยู่เดี๋ยวนี้
ดีเนาะ มีเบิดทุกอย่างค่ะ นี่เลาว่าปลูกฮอดต้นยางนาค่ะ พู้นฝั่งพู้น
โอ้ยสิได้เอาน้ำมาหัวเปียก
ขอบสระฝั่งพู้น เป็นต้นยางนา
นี่จะลงมะพร้าวหอมน้ำหอมอีกอยู่
อืม
ทุเรียนก็ยังบ่ทันพอเด้นี่
บักทุเรียนปลูกจักต้นแล้วค่ะ
อยู่นี่บ่แม่นเท่าใดแล้วหกเจ็ดสิบต้นแล้ว
ประมาณเจ็ดสิบเนาะ อืม เราคิดว่าสิหาอิหยังมาปลูกอีกอยู่บ่คะนี่
มันลง ปลูกที่มันยังบ่ทันแล้วง่ายดอก
เออ ปลูกไปเรื่อยๆ
มันยังบ่ทันเต็มแม่นครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ อันบักทันพันธุ์อิหยังเกาะค่ะ
นมใหญ่นี่ นมใหญ่
พันพันนมสดจ้ะ
<laughs> บักทันนมใหญ่แล้ววะ <laughs> บักทันพันธุ์นมสด
พันพันนมสด
นี่เพิ่งปลูกจักเดือนแล้วคะนี่
หน่วยใหญ่ๆน่ะ
เพิ่งได้ปีหนึงนี่แหละจ้ะนี่
เพิ่งได้ปีหนึ่ง อ๋อ มันเป็นดอกแล้ว พุทราพันธุ์นมสด เพิ่นเอิ้นเนาะ แต่ว่าอ้ายเลาว่าบักทันพันธุ์นมใหญ่ <laughs> จั่งเป็นตาแซ่บ <laughs> หมากลิ้นฟ้าเนาะค่ะ หรือบักเพกา
แม่น
นี่ ต้นเพกาปลูกจักเดือนแล้วคะนี่
เพิ่งปลูกได้อัน
ลูกพริกก็มี
อืม
สามเดือนนี่แหละจ้ะ
พันธุ์เตี้ยเดะเนาะ
แม่น
พันธุ์เตี้ยส่วนมากซุมื้อนี้เขาเจ้าปลูกพันธุ์เตี้ย
นี่ดิหน่วยมันนั่นเพิ่น
อันนี้กำลังปลูกต้นบักเขียบ
อัน
เราก็ลง
บักบวบบักบวบราคาเก่าบ่
ช่วงหน้าฝนนี่แม่นบ่คะนี่
แม่นเพิ่งปลูก
เลี้ยงค่ะ พี่น้องบ่เคยเห็นคือกัน
ผักเลียงนายก
มันก็
เอาเอามา
ไปพัด
คล้ายๆกับ
จากไสค่ะ
เอาซื้อมาจากอัน
ภูพาน
ภูพานจ้ะเขาเจ้าเอามา
อื ม
มันก็คล้ายๆกับผักหวานนั่นน่ะ
โอ้ คล้ายๆกับผักหวาน
แม่นแต่ว่ามันเป็นคนละอย่างซื่อ
เรากินเอายอด
เอายอดอ่อนมันนี่แหละ
เอายอดจ้ะ
อ๋อ
ผัด
นี่นี่ซ้ำนี่แหละนี่
ยอดอ่อนมาผัด โอ
ผัดใส่ไข่ก็ได้
ไปผัด
้ผัด
จ้ะผัดใส่ไข่
ผัด
ใส่ไข่
ใส่น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอย
มันสิออกรสชาติแบบใดรึเป็นหวานอ๋อ
ออกหวานหวาน จ้ะซื้อมาใหม่มาเพิ่งมาปลูกได้อันประมาณสองเดือนกว่านี่แหละแต่มันเป็นมันเป็นหน่วยมาแต่น้ำเพิ่นหุ่น
อืม อ๋อ เพิ่งปลูก เพิ่งปลูก
มันว่าพันธุ์นี้มันหวานแท้
อืม
พันนี้มันหวานแต่มันหน่วยใหญ่พร้อมถ้าบักม่อนบ้านเฮามันสิหน่วยน้อยๆจังสิ
เนาะ หน่วยน้อยน้อย
แม่น
กิโลละร้อยพุ่นนี่มันขาย
โอ้ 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 เอามาปลูกจักต้นนี่
อันสี่ห้าต้นอยู่จ้ะ
มันหลายต้นอยู่แต่ว่ามัน
มีทุก
แต่ว่า
บ่
อย่างเนาะ
มันหัง
มีทุกอย่าง
ทัน
ใกล้ๆกันก็ปลูกบักเขือ ปลูกบักเขือ ปลูกบักเขียบ อืม มีแต่บักบ้านเราเอิ้นเนาะ <laughs> บักเขือ บักเขียบ
เพิ่งปลูกใหม่มันบ่ทันลงโตปานใด
อืม ต้นข่าเราก็สิปลูกแซมไปค่ะ โอ้ย มาเฮ็ดดีแท้ ทั้งเบิดนี่เนื้อที่จักไร่ค่ะของเรานี่
อันเนื้อที่ประมาณสิบกว่าไร่อยู่ดอกจ้ะประมาณสิบ
สิบกว่าไร่
สิบเจ็ด สิบแปดไร่นี่ล่ะ
อืม เราเลี้ยงไก่พร้อมพู้นน่ะ ไก่เพิ่นก็เลี้ยง นี่ค่ะ ในนำกันนี่เราก็จะแซมปลูกทุเรียนไปบาง
งัวออกล่าม
บางส่วน นี่อันนี้เป็นเขาเอิ้นผักหยังก่อค่ะ
ผักกันจองจ้า บ้านเราเอิ้นผักพายใหญ่
โอ้ ผักพายใหญ่ เรากำลังสิขยาย
แม่นจ้ะ ผมก็สิได้อัน
โอ้ขยายพันธุ์ ได้พันธุ์มาจากไสคะนี่
อันขอนำพี่น้องมาจ้ะ
โอ้ ขอนำพี่น้องมา อั่น ขยายเลยติ
จ้ะ ที่แรกก็ได้มาสองสามต้นหนึ่งดอก
อืม กำลังออกเนาะ
ที่นี่จ้ะมันกำลังสิอัน
มันออกเองรึเราเอา เอาเหน็บขยายไปนี่ค่ะ
อันซุมนี่มันออกมาจากดอกมันก็เลยเอามาเหน็บจ้ะ
โอ
แต่ว่าซุม
้
น้อยๆนั่นมันหล่นออกมาจากอัน
มันแพร่ออกไปเอง
แม่น
มันก็สิขยายเร็วอยู่ดอกเนาะผักอันนี้เนาะ
แม่น
จ้ะ ผักกะแยงค่ะพี่น้อง บักหลาย โอ้ย เป็นแม่ค้าก็ได้เปรียบจั่งซี้ล่ะเนาะ ปลูกแล้วก็เอาไปขายเองได้เงินดี อันนี้หญ้าพันธุ์อิหยังคะนี่
อันนี้เป็นหญ้าหวานจ้ะกับอันพันธุ์อัน เขาเอิ้นพันธุ์หยังล่ะ
อิสราเอลบ่
พันธุ์อันเขาเอิ้นอันจักรพรรดินรกว่าซั่น
นรก โอ้
พันธุ์นี่
อืม เลี้ยงงัวนำบ่ค่ะ คือได้ปลูกหญ้าหรือว่าปลูกหญ้าขาย
แม่นจ้ะเลี้ยงงัวนำ
โอ้ เลี้ยงงัวจักโตค่ะ
หกตัวจ้ะ
ป๊าด เอาซุอย่าง เอาซุอย่าง เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา ปลูก เอ่อ ผักผสมผสานพร้อม เราเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ เรากรีดยางพร้อมบ่ค่ะ มียางจักไร่คะนี่
ย่างประมาณสองไร่นี่แหละจ้ะ
โอ
เพราะว่า
้ยางประมาณสองไร่
ที่บ่หลายปลูกกระจอกกระแจะ
เฮ็ดหลายอย่างเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ เอาไปไว้ใส่เงินค่ะ
โอ้ย
<laughs> เลี้ยงห่านพร้อมค่ะพี่น้อง นี่ เอื้อยเลาพามาเบิ่งห่านพร้อม ห่านสี่ตัว เอามาเลี้ยงโดนปานใดแล้วคะนี่
ได้เป็นปีแล้วจ้ะ
โอ้ เลี้ยงได้เป็นปี มันออกไข่บ่จ้า
เพราะท่านไข่อยู่
โอ้ บ่ทันไข่ อืม
ลูกมันได้สองตัว
ธรรมชาติ เป็นตาอยู่ให้ พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้นำค่ะ เลาปลูกหน่อไม้พร้อม ปลูกหน่อไม้อิหยังคะนี่
มีหน่อไม้เลี้ยงกับกิมซุ่งจ้ะ
หน่อไม้เลี้ยงน้องกับกิมซุงเนาะ
แม่นจ้ะ
ทั้งเบิดมีจักกอค่ะ
ประมาณสองร้อยจ้ะ
โอ้ ประมาณสองร้อย เราตัดขายโลละเท่าใดคะนี่
ถ้ายามมันธรรมดานี่ก็โลละสิบบาทจ้ะ
อืม
แต่ว่าช่วงแล้งๆมามันยังอยากแพงจักหน่อย
โอ้ โอ้ โลละสิบบาทก็ถูกอยู่เนาะ อืม แต่ว่ายามยามแล้งเด้ค่ะ
ช่วงแล้งมากับ
ได้ราคาเท่าใด
ยามแล้งก็ประมาณโลละสามสิบสี่สิบบาท
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ราคา
ขายได้ตลอดปีบ่ค่ะหรือจั่งใด
ตลอด
ขายได้ตลอดปีจ้ะ
เราให้น้ำมันจั่งใดคะนี่หรือจั่งใด
อันวางท่อจ้ะ
โอ้ วางท่อไปเลย ระยะห่างแต่ละต้นนี่
ประมาณ
สามเมตรได้อยู่เนาะ
สามเมตรจ้ะ อันนี้บ่ได้ค่อยได้อัน
อืม ดู
ตวงอันระยะทางมันดอกมีตาสับไปโลด
เออเฮ็ดไปโลดว่าติอืม เอาเอาง่ายๆไปเลยเนาะ
แม่น
เลี้ยงงัวพร้อมค่ะพี่น้องนี่ปล่อยงัวไปในสวนหน่อไม้เลยพุ่นน่ะ
แต่อันข้างล่างนี่เป็นสระปลาจ้ะตะกี้น่ะเป็นไร่นาก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดนาก็เลยขุดสระ
โอ้ เออ ขุดสาติ
จ้ะไว้ถ้าเลี้ยงปลา
โอ้ป้าเป็นพาไปเบิ่งสาปลาแหน่จ้ะ เราเลี้ยงปลาหยังค่ะ
เลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนนี่ล่ะจ้ะ
ป๊าดเฮ็ดหลายอันหลายอย่าง อืมเลี้ยงปลาสลิดพร้อม
ปลาสลิดอัน อันลูกไผ่เอาให้อันนี้
โอ
มันอันปลาลงจากนาเขามันได้หลายหลายก็เลยเอามาปล่อย
้ อืมเลี้ยง อันนี้บ่อปลาสลิดนี่น้ำเลิกบ่คะนี่
บ่ลึกจ้ะประมาณเพียงแอวนี่ล่ะอันนี้
ท่วมหัวนี่แหละ อย่าไปเว้าลงไปเบิ่งเจ้า
คิดว่า
<laughs> ประมาณท่วมหัว เออ ผู้หนึ่งว่าเพียงแอวผู้หนึ่งว่าท่วมหัว สงสัยสิท่วมหัวเนาะ เบิ่งลักษณะเป็นตาเลิกอยู่แหม
ท่วมหัว
<laughs> ปล่อยหลายบ่ค่ะปลาสลิด
หลายอยู่จ้ะสิบ่
เพิ่ง
เป็นสองพันตัวอยู่บ่มันเอามา
เพิ่งมาปล่อย
เพิ่งปล่อยเนาะ
หลายอยู่
ปล่อยจักเดือนแล้วก็
เพิ่งปล่อยนี่
เพิ่งปล่อยนี่ล่ะจ้ะปลาลงนี่ล่ะเอา
มันเดือนกว่าๆนี่แหละ
เอามาปล่อย
จักเทื่อบ่ทันจับปลาจักเทื่อแม่นบ่
บ่เหลียมันเพิ่งปล่อย
เพิ่งอันเพิ่งขุดอันปีนี้ล่ะเพิ่งมา
โอ้
ขุดพร้อมกันกับกันหน่วยกลางเทิงนั่น
เฮาเฮาขุดจากจากอันบ่อค่ะนี่
อยู่ข้างล่างนี่ประมาณ
นี่ทางนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้าหกบ่อ เจ็ดบ่อ
โอ้ประมาณเจ็ดบ่อ โอ้ คือเฮ็ดดีแท้เนาะ ปล่อยอันไป
ของไฟ
แบบว่าหลายหลายปลาหลายอย่างนั่นแหม ได้น้ำมาแต่ไสมาใส่อั่นบ่อ
น้ำฝนจ้ะ
น้ำนี่ออกบ่อเอง
ปลา
น้ำออกบ่อเองจ้ะน้ำฝน
โอ้คือดีแท้ น้ำออกบ่อเอง
จ้ะอันนี้
เราขุดแล้วมันก็มีน้ำเลยนี่นะ
แม่นมีตลอดปีเลย
เอ้า คือดีแท้
แมคโคร จกเอาดินก็บ่ทันพะนี้
โอ
แมคโคร้มาจกให้
มันจะเป็น
มัน
เขาเอิ้นว่า โชคดีเนาะค่ะ ขุดขุดบ่อแล้วมันมีน้ำออกมาเลย เขาเอิ้นว่า เอ่อ ตาน้ำบ่อยู่นี่
ตาน้ำจ้ะ
อืม
แต่ก่อนเป็นนามันเป็นน้ำค่ำจ้ะว่าที่นี่ก็บ่มีเว้ลาเฮ็ดนา
โอ
บ่อนี่
ก็เลยขุดสระเลี้ยงปลา
ใหญ่แน่นอน
โอ้ดีดีดี
หลายบ่อนี่ปลา
สุดยอดเลยนี่ เป็นหม้องเป็นที่เราถูกแหล่งน้ำเนาะ เป็นตาน้ำ
จ้ะ
นี่แหละว่า
เพิ่นสิปลูกบักพร้าวน้ำหอม โอ๊ย บรรยากาศก็สิดีคักตั่วบัดนี้ สวนอ้อยแม่นของเราบ่คะนั่น
เกิด บ่
บ่จ้าของอันน้า
อ๋อ ค่ะ อืม เพิ่นเฮ็ดดีค่ะพี่น้องมีซุอย่าง เลาปลูกตะไคร้ไว้ เป็นแนวยาวไปเลยค่ะนี่ ปลูกข้าวพร้อม ค่ะ กอไผ่เพิ่นก็จะ ปล่อยสปริงเกอร์ ติดสปริงเกอร์เนาะ
ยามแล้ง
อืม ยามแล้งก็ปล่อยน้ำใส่ค่ะ อืม มีหน่อไม้ให้กิน ตลอดปี
แต่น้ำ น้ำตัวนี้มันเฮ็ดขายได้พุ่นนี้นี่ มันไปกินแก้โรคแม่นน้ำไม้ไผ่ตัวนี้
น้ำจั่งใดคะ โอ้น้ำใน ในไม้ไผ่ก็มีติ
อ่า แม่น อั่น เขาเจ้าเจาะ เจาะกินน้ำมันแหม
อยู่บ้านเราไปขาย
เขาเจ้าเจาะขายก็มีเดะ
คนมาเอาบ่แม่น
โอ
แต่ว่า
น้อยเดะ
้ติ
เราบ่ทันได้รู้จักวิธีเจาะ
เขาว่า
แก้อิหยังค่ะ
คือเพิ่น
แก้อิหยังน้ำ
จักนี่ล่ะ
อื
บำรุงร่างกายนี่ล่ะ มันสิมีอิหยังเขาเจ้าว่า
ม
ขวดโค้กขวดละ
โอ้ในนี้เห็นเป็นมีน้ำเนาะกอ
ห้าสิบ
แม่น
ไผ่ โอ้ ดีแท้
ขวดละห้าสิบบาทพู้นเดะ
อัน อันนี้
ว้า
อันนี้ มันเริ่มสิบ่มีหน่อแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นร่มกล้าแล้ว
อีกนี่
เลี้ยงเป็ดพร้อม เลี้ยงเป็ด เลี้ยงห่าน เลี้ยงไก่ ถ้าพี่น้องสนใจอยากมาศึกษาดูงาน หรือว่ามาซื้อกบ ติดต่อซื้อพันธุ์กบ ลูกกบจั่งซี้เนาะค่ะ ฝากเบอร์แหน่ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
แปดศูนย์ห้าห้าจ้ะ
แปดศูนย์ห้าห้า ค่ะ ติดต่อแม่จอยได้ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แก้งซ่ากาฬสินธุ์ขอบคุณแม่จอยค่ะ ที่ให้พี่น้องได้เบิ่งกบ แล้วก็เกษตรผสมผสานเนาะ ค่ะ แก้งซ่ากาฬสินธุ์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บุญมีฟาร์มกบค่ะ จำหน่ายลูกอ๊อด ลูกกบ กับกบค่ะนี่ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสาม สี่หกเจ็ด สี่เจ็ดเก้าเก้า ค่ะ